ช่วยพูดเกี่ยวกับเยาวชนเลสเตอร์ไทยที่ไปฝึก2ปีเดี๋ยวผมบอกเลยว่าพี่ก้าเนี่ยมียับแน่เพราะว่าไปรู้ข้อมูลมานะฮะที่ผ่านมาหน่อยครับมีติดทีมชาติ เดี๋ยว ขออภัยนะ
ชุดไหนบ้างแล้วครับ
ข้อความมันหาย
เคยเห็นสกู๊ป ข่าวเด็กตัวใหญ่สูงมากแน่สู้พวกญี่ปุ่นได้ในอนาคต
อ่ะ
ไอตัวนี้ก็มาผมบอกได้เลยว่าคุณจะชงขมมาก คือชงมานี่โอ้โห มันท่ามกลางความชื่นชมแล้วผมไปสวนกระแสนี่
คือ
ผมบอกได้เลยว่าถ้าเขาไม่ชมผมก็คงจะรุมเกลียดกัน
เอางี้ เอาง่ายๆแล้วกันนะฮะเรื่องของ เลสเตอร์ทีมเลสเตอร์เนี่ยเขาไม่เกี่ยวอยู่ละ นะฮะเยาวชนเขานี่ก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้วเพราะว่าเล่นในระดับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พรีเมียร์ลีกของ U21 อ่ะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
ที่มีเลสเตอร์เรดดิ้งแมนยูเนี่ย เลสเตอร์นี่ก็ดี
อืม
นะฮะเยาวชนของเขาก็ดีนะครับส่วน เยาวชนไทยที่ไปฝึก2ปีที่ผ่านมาเนี่ย พี่ก้าเนี่ยนะฮะ วันนั้นได้ไปเข้าแคมป์แล้วก็ไปได้ข้อมูลมาว่าไงบ้างครับพี่
โอ้โหดี ผมบอกเลยว่าผมไปยืนดู U21 เรดดิ้งกับเลสเตอร์เตะกันวันนั้น
อ่า
แล้วผมก็ถามผู้ชงซึ่งเป็น หัวหน้าสำนักงานของเลสเตอร์
ครับ
นะครับอะไรต่างๆเนี่ยบอกว่าอ้าวเด็กไทยอยู่ไหน เขาซ้อมตรงไหนเขาบอกชี้อยู่ข้างบนนั่นพี่ แต่ว่า เด็กไทยหนาวก็เลยขอซ้อมในโรงยิมครับสู้ไม่ไหวอากาศหนาว พี่ถามหัวหน้าโค้ชแล้วกันครับ ผมก็ ก้าวเท้าสับสับสับไปหาพี่เขาคนหนึ่งเขาถามว่าพี่เป็นไงเด็กมาอยู่โอ้ยเนี่ยเขาก็ถามไทยกันมาเขาก็คัดมาอะไรเงี้ย ดูแล้วน่าจะติดทีมชาติกี่คนกี่อะไรก็เหมือนที่คุณถามนี่แหละเขาบอกว่า <laughs> เขาไม่พูดครับเขาส่ายหัว แล้วเขาก็บอกว่าสงสัยต้องคัดใหม่หมดครับบอกก็คือว่าต้องคัดให้เด็กมาเลย
อือฮึ
คัดให้มา14 13 12อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เริ่มตรงเนี้ย
อือฮึ
ดีที่สุดเพราะว่าเขาบอกว่าปัญหาเนี่ยมัน เด็กอายุเยอะเนี่ย แก้ฝีเท้ายังพอทนแต่แก้สันดานนิสัยเนี่ยแก้ยาก
อือฮึ
เพราะว่าเด็กไทยเดี๋ยวนี้มันก็รู้เยอะ คือพูดง่ายๆว่าไม่ค่อยเหมือนกับน้ำก็ เกือบจะเต็มแก้วอ่ะ
ครับ
พอเติมเข้าไปมันก็จะล้นจะหกแหละ
คือก็ไม่ทั้งหมดเอางี้ต้องบอก
จะไปสอนอะไรเนี่ยก็ไม่ค่อยรับฟัง
อ่า
ซึ่งระบบที่นู่นเนี่ยเขามี senior junior
อืม
ไอ้แม้จะเป็นเด็กฝึกหัดนะเขามีไล่ระบบซึ่งวันนั้นคุณโบโบก็ไปสัมภาษณ์พร้อมกับผม
ครับ อ่า
เรื่องของ academy ที่อังกฤษว่าเด็กไทยจะไปเล่นที่นั่นจะเป็นยังไงอะไรยังไงเงี้ย
ครับ
ก็คือว่า เข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องคัดให้ฝีเท้าใช้ได้ก่อนเพื่อจะไปเล่นกับกลุ่มเด็กสัก14ได้
ครับ
แล้วก็พอ14ผ่านเนี่ยกว่าจะได้ไปเป็นถึง18ซึ่งเซ็นเป็นผู้เล่นเยาวชนของสโมสรเนี่ย
อือฮึ
กว่าถึงนั้นเขาก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นเขาเรียก cooling
ครับ
ก็คือว่าให้เงินสนับสนุน
ไปเรียน
ทุนการศึกษา
ด้วยเอาทุนการศึกษา
แต่ว่ายังไม่ทรายยังไม่เซ็นกันก็เหมือนที่บอลไทยทุกวันนี้ทำ
อ่า คือมันยังเซ็นไม่ได้เพราะอายุไม่ถึงไง
พวกตาม ใช่เพราะมันผิดกฎหมายแรงงานเพราะฉะนั้นก็เหมือนในไทยก็คือทุกวันนี้ Academy ก็จะเซ็นให้ มาจับมาเซ็นก่อนแต่จริงแล้วไม่มีผลทางกฎหมายนะเพราะยังเด็กอยู่ แต่ว่าไทยผมก็ไม่รู้นะแต่มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าก็คือจะดูแลทุนการศึกษาต่างๆให้แต่ว่า ก็จะค่อยๆขยับ step ขึ้นไป ไอ้รุ่นเนี้ย14ยังไม่ทรายยังไม่เซ็นเนี่ยพวกมาขอคัดเนี่ยเขาจะให้ใส่รองเท้าดำ
ครับ
ห้ามใส่สีอื่น
อืม
จนกว่าจะได้เป็นนักเตะของสโมสรแล้วเนี่ยเขาถึงจะมาใส่สีเหลืองสีเขียวสีชมพูสตั๊ดอะไรแบบนั้นได้
คือต้องไประเบียบอะ
เป็นระบบระเบียบบ้านเขากินข้าวตรงเวลาแต่งชุดซ้อมงี้ ปรากฏว่าเด็กไทยนี่เขาบอกว่า
เห็นอะไรจิมมี่วาร์ดี้
ใส่สีชมพูบ้างวะดิ โทรไปบอกแม่ที่กรุงเทพไปที่ประเทศไทยว่าส่งมาให้ด่วนเลยอยากใส่บ้างมาที่เตะแล้วอะไรแล้วส่งมา
อ่า อ่า
ทางโค้ชก็ปวดหัวบอกไม่ให้ใส่มันก็รั้นจะใส่ไม่ยอมไม่ได้แล้วก็อีกหลายเรื่องนี่คือแค่ยกตัวอย่าง
อ่า อ่าอ่า
มันก็กลายเป็นอย่างนี้
ครับ
ก็เป็นว่าชุดนี้อาจจะเรียกว่าเอากลับบ้านไป
อืม
แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ที่เขา
กำลัง
มาออกข่าวอยู่นี่ไงว่า
กำลังทำอยู่ชุดของซิโก้ไง
เลสเตอร์จะมาคัดเด็กเลยแล้วว่าเอาเด็กไปเลยเด็กจริงๆที่ซิโก้จะมาคัดทั่วประเทศเพราะว่า
อ่า
ไม้แก่15 16เนี่ยไม้แก่แล้วเด็กบ้านเรา
ครับ
มันเป็นอย่างนั้น ผมก็เนี่ยเลยบอกมาว่า มันจะประสบความสำเร็จที่นั่นน่ะไม่ง่ายจะเป็นไประดับโลกนะไม่ง่าย
อ่า ใช่
มันต้องพร้อมทุกอย่างเป็นมืออาชีพ
อืม
เด็กบ้านเรามันไม่เป็นอย่างนั้น
คือแต่ต้องบอกว่าเขาก็บอกว่ามีบางคนที่ไปได้ ใช่ไหม
ครับ
คือซ้อมบอลได้เนี่ยแล้วก็เขาก็จะมีแบบว่าเรียน
อืม
เนี่ยพอพูดภาษาอังกฤษได้เรียนได้เขาก็จะขยับห้องไปด้วยนะ
อืม
คนอ่ะสมมติว่าวันที่เราไปเรียนเนี่ยเรากลุ่มจากคนไทย
อืม
นักเรียนไทยเรียนห้อง C
อืม
แต่เมื่อเรียนไปแล้วเนี่ยมันจะมีสมมติไอ้นักฟุตบอลที่น้องๆนักฟุตบอลที่ หัวไปได้
อืม
ก็จะคัดขึ้นไป B
ครับ
ขึ้นไป A อะไรประมาณเนี้ย
อืม
ก็มีดีก็มี
อืม
อะไรประมาณนี้แล้วกัน นะฮะ
ก็ประมาณนั้นว่าคือ แต่ว่าตอนนี้นโยบายผมไปถามหลายๆทีมที่อังกฤษและคนไทยเป็นเจ้าของส่วนใหญ่เลยนะเขาก็บอกว่าที่เหมาะสมที่สุดควรจะเอาเด็กไปเนี่ย ควรจะ12เลย มันจะเรียกว่าปรับตัวได้ทุกอย่างเช่นว่าอากาศมันหนาวมากจริง
อ่าอ่า
เหมือนว่าถ้าเราไปอยู่ปีสองปีไม่ชินง่ายหรอก
ใช่
เพราะว่าเราลงไปเนี่ยปุ๊บไปจะโอ้โหบ้าหรือเปล่ามาใส่ขาสั้นซ้อมมันอยู่
อือฮึ
เกงยีน2ตัวเอาไม่อยู่เลย
ครับ
ขนาดหน้าร้อนนะหน้าหนาวนี่เลิกเลยนั้นมันก็ทรมาน
อืม ครับ
ก็เข้าใจเด็กอย่างส่วนหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นไปเด็กๆก็ดีแต่ว่าปัญหาคือว่า พอเด็กไปปุ๊บ เด็ก12บ้านเรามันจะไปอยู่ยังไง
อืม
ไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีผู้ปกครอง ธีรศิลป์นี่ไปไม่มีพี่เลี้ยงมันไม่อยากจะไปเลยเพราะเด็กบ้านเราไม่เคยชินในการต้องไปต่อสู้ชีวิตเดียวๆอะไรแบบนั้นต้องไปดิ้นรนแบบนั้น
ใช่ใช่
มันก็จะเด็กไปอีกว่าควรสัก 14
ยังไม่มี อ่า นะฮะยังไม่มีเขาเรียกว่าต้นแบบ อย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาเล่นฟุตบอล เอาคือเป็นเปรียบเปรยเฉยๆนะ ไม่ได้ว่า <laughs> แต่เหมือนคนญี่ปุ่นเนี่ยอ่ะผมอาจจะไปดูที่สนามหรือว่ารู้ มาเนี่ย คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเล่นฟุตบอลแล้วเขามีเป้าหมายคือว่าเขาต้องการที่จะไปเยอรมัน
อืม
อันนี้คือเป้าหมายอันดับแรกของเขานะ
กับ
นะฮะก็ประมาณนี้แหละถ้าเราเล่นฟุตบอล อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพหรือว่าอยากจะโกอินเตอร์อะไรเงี้ยบางทีถ้าเรามีเขาเรียกว่ามีไอดอลที่บอกว่า สมมติถ้าวันหนึ่งเนี่ยมีนักฟุตบอลนะสมมตินะชนาธิปไปเล่นเจลีกไปเล่น 4-5 ปีแล้วโด่งดังอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าทุกๆในรุ่นหลังๆขึ้นมาเนี่ยก็จะคิดว่าผมอยากเป็นเจชนาธิป
ฝันให้ไกลไปให้ถึงตอนนี้ยังไม่มีใครฝันจริงๆจังมีแต่ฝันแต่ว่าไม่ทำจริง
อะไรประมาณเนี้ย คือ ถามว่าฝีมือผมว่าเชื่อว่าทำได้นะแต่ตอนเนี้ยเรายังไม่มีเขาเรียกว่านำร่องไปอ่ะอ๋อเอ้ยพี่เขาไปอย่างนี้ได้นะเฮ้ยเราก็ไปได้นะ อะไรประมาณเนี้ยเหมือนนักเตะญี่ปุ่นที่ไปเยอรมันคนแรกคนที่สองทุกวันนี้เต็มไปหมดเลยทั้งยุโรปใช่ไหม
นะเอาทวมๆแล้วกัน
นะฮะ